กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กับสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่องชะนีป่าเด้อ บรรยากาศยามใกล้สิเที่ยงเที่ยงนี่แหละพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เฮามาของ กับน้องนัดบ่าวตายสนี มาสามคน เพราะว่าเฮาสิมางมกะแป้งมาสั่นพี่น้อง กะแป้งกับแบบกะปูนี่แหละพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิได้บ่ ป้าพี่น้องแม่น้ำคลองสมงามแท้นี่ เหลียวเห็นสนุมานเลยค่ะ สนุมานอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยว่าอยากไปเด้เนาะ เฮ้ย มาทางนี้ก็อยากความฝั่งไทยเด้เนาะ
ร้อย
ความไปลิน
มาแล้วนำผู้บ่าวฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยสบายดี
แมน
พี่น้อง
ความไปเยี่ยมยามท่านผู้ชมทางไทย
ไปดิพี่น้อง
ป้าบอกว่าตาย ลอยน้ำคลองนี่แหละ
บ่ตายบ่เคยความไทยจักเทื่อ
ให้ขี้ลอยให้ขี้ลอยแข่งกันมาตา
สนี ไว้สนีย่านน้ำสนีปลอย ย่านน้ำค่ะ ป้าโต น้ำคลองคือน้ำใสแท้เฮ้ย แต่เก่าน้ำคลองน้ำบ่ใสได้
ข้ามไปนี่คือกันนั่นหมู่บ้านอำเภอสนุมาน
แม่นอยู่บ่ ไปหาก็เป็นตลาดอำเภอสนุมานเพอเขาเคยขวมไปแอนตลาดพี่น้องเอ้ย
เขาเคยขวมอยู่พูนทางเลย
ทั้งใด
เขาเคยขวมทาง้
โอ
โอ้ยวันที่เอาแหมาหวาดนำพอว่าบ่เอามากันจ้ะ
จะมาหวานยัง
<laughs> มันบอกคือน้ำพายได้เธอ
พายเด้อหวานลูกมือ
เออ มาก็บอกตายพี่น้องเอ้ยบอกตายว่าจะเอาแหมาหว่าน น้องนัดเล่นว่าสั่นเลย ป้าอันอีหยังก็ติดแนวติดมือนี่นะ บ่เฮ้ย ทีเนี้ยติดมือนี่อีหยังก็ คือบอกเอาเสียมาขุดซะ แต่พี่น้องปะนี่ปะนี่
มางมกับแป้งเนาะ
ลุยเลยค่ะ
เจอกับเขาไปถ่านนี่เลย
เฮ้ยหล่อขึ้นแล้วหล่อลง นี่พี่น้องอำเภอสนุมานทางฝั่งมัน
เอาเงินตามพ่อให้เขาเป็นเงินนี่
โอ้ยบ่ได้งมเดี๋ยวนี้ก็ค่อยอยากงมเดี๋ยวนี้เด้ซั่นน่ะ
เขาเงินหิน
มาแต่ก็น้องนาดพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ม่วนเด้
เห็นบ่เฮ้ย
เห็นแต่กุ้งตัวเดียว
โอ้ย
ดิบลงลืม
ลุบลุบลุบเห็นกุ้งตัวเดียวอ่ะสัน
นี่
ได้แล้วใส่ โอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง
ตัวแรกแหกมานพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ตัวแรกแหกมานต้องใส่สีมาอยู่ตัวบักใหญ่เลยเฮ้ย
เอ อมีคนงุ้มเลยโอ้ยมั่นใจดอกพี่น้องคือจะได้กินอยู่ค่ะ
แมน แค่นี้เลย น้องนัดก็ได้เลยพี่น้อง
โอ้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 
ตัวที่สองมันบ่เฮ้ย
ตัวที่สองพี่น้อง
เดี๋ยวตัวที่สองแล้วพี่น้อง สิได้กินอยู่ดอกคะแนนน่ะ
คนบ่ได้รู้พี่น้อง
ในไส้น้องหนัดว่าเอาเสียมมา
ลืม
เสียมหน่อยเนาะ
แบบมาเพิ่มพี่น้องมาเพิ่มเป็น4 คนเด้อพี่น้องเด้อ นี่อ้ายเพิ่นมาแต่ในท่าเลยเพิ่นพามางม
เฮาเป็นคน
สวัสดีพี่น้องสวัสดีเด้อ
เฮาเป็นคนบ้านโคกเฮาก็ต้องเอาบ้านบ้านน้ำมานำเลยเนาะ
แม่นเอาบ้านน้ำมานำ
ตายแล้ว
<laughs> กับปูนตาย
ได้อะไรจะได้จังสี่ว่าลูกอาไพ่นี่ บ่ได้ได้สิ
แม่นผ้าห่มบ่เฮ้ย ปลาเย็นบ่น้ำนะ
สบาย
ห้องอากาศเย็นเนาะ
นั่นตัวสะแพงมันนี่ติ
อุ้ยบ่แม่นเลย
อีหยัง
บ่แม่น ขึ้นว่าอะไร
เข้าของค้าง
ไป
เท่ากับมีบ่เฮ้ย
ไว้เลยป้า
เท่ากับมีขี้ไข่น้ำพี่น้อง ป้าน้ำน่ะใสใสใสสมาใสงามแท้
เอานั่ง
หามาส่วงย่ำแดดเลย น้องหนัดก็บ่ตายพี่น้อง ลุยเป็นลุยค่ะ
โอ้ได้สาหร่ายอีก
ได้สลายเอาเมื่อฝากพอน้องบิวได้สลาย สลายน้ำ
นี่ผู้ต้นพอนี้โอ้ยพอน้องเดียวพอ
พอน้องบิวเพิ่นก่อเฮือน ก็เริ่มบริชวนเพิ่นมา เห็นยังนะบ่ตาย ว่าป้ามันสิอยู่ในแนวนั้นอยู่ในนั้นบ่
งานมีขอน
มาพี่มางุ้มครับพี่ป้า
มีขอนแล้วมันมีหรือไง
บ่
แม่น ไอเซ่ก็มีเลย ไอเซ่ฮะ
ตายตายมาพักหน่อย
เดี๋ยว
งุ้มจะก็ค่ะ
บ่ตายเพิ่นกำลังงมพี่น้อง เขางมกันแบบนี้บ่ตาย บ่ตายแล้วหากินเป็นอยู่ดอกพี่น้อง
หาตะขอน
เราหามาน
มันสิลิอยู่เลย
ใส่ตรงนี้นะ
นี่บ่ตายคือมานที่พี่น้องไปกับแป้งอีเลย อันนั้นสิเป็นดอนเด้อเนาะเฮ้ย เป็นดอนสนุด ได้สองตัวอีกเลย มันหนีบบ่
โอ๊ย
โอ้
ได้อีกกัน
<laughs> คนตัวบางใหญ่ก็ได้ตัวน้อยใช่ไหม
นี่
ใช่โอ้มีแต่คนมันมานพี่น้องเอ้ยมานำกันนี่ นัดกับมานพ่อน้องนัดพี่น้องผู้น้องนัดอยู่ผู้เดียวผู้ทั้งในผู้ พาพี่น้องมางมมันกะแป้งพี่น้อง แต่ว่าอันท่านผู้ชมเพิ่นเอิ้นอิหยังก็ กระปูแดงบ่ ปูหินเนาะ
ปูหิน
กระปูหิน แมน
ฟังไทยห้องปูหินเด้อ
แมนไปอยู่แคมป์เป็นอันนี้ไปอยู่แคมป์คลองพี่น้อง บ้านเพิ่นก็แถวนี้แหละเอามาสู่เพิ่นมางม คันสิมาแต่ซุมเฮามันกะ
อันนี้ก็สิ
ป้าบ่าวตายได้กุ้งกุ้งสมัติตัวใหญ่แท้บ่าวตาย โอ้ ทั้งใหญ่ทั้งดำกุ้ง
นี่หลือนี่
ได้อยู่บ่อาม โอ้ยน้องอามคือมานแท้น้องนัดนี่พี่น้อง น้องนัดคือมานแท้ ป้าบ่าวตายกับน้องนัดพี่น้อง บุกมาแต่ทางนั้นเลย อันนี้มันจะมีแสงแดดนะพี่น้องเอ้ยมันก็เลยบ่อยากเห็นชัดเจนปานใด
เรียวอีหยัง
ยังเอ้ยว้าย ขี้กันคากพี่น้อง
มันลงมาทางนี้อีกแล้ว
เออยา
ว้าย
ขามใหญ่
ขี้คากใหญ่
หมาไม่ใช่ขามใหญ่ขอไม่ขามใหญ่
อือ
พอกันขาดพี่น้อง
เนี่ยเฮายะนะเฮายะนะ ตะกี้ไปเงื่องกบไปอีพ่อ มันก็บ่ไปแล้วเนาะกบน่ะมันไปแล้วกบนั่น ยังเหลือแต่ขี้นข้างนอนอยู่เฮาก็จับปึบขึ้นมานี่ เป็นอะไรวะ
เป็นไง
ปีนท้องปีนท้องขึ้นมาว้ายเหลือปาตี้โยนวาบโลดไอ้เยื้องมือเสร็จจะลวดลวดอยู่บัดไปอีกกบมันก็ไปอีก ยังเหลือแต่ขี้ข้างมันก็จับขึ้นมาอีกอยู่ว่าได้สนะ แต่อยากหัวญาติไปได้แห่งจับอยู่เลยเลย ห้องก็กากกากไปแล้ว ว่าเพื่อนเป็นยังกบกับพญาจอย หึยังเฮ้ยไปตาสิมาอันอยู่ นี่เอาในหลือพีนพี่น้อง โอ้ได้แล้วเอามามาแกงขึ้นมาพี่ แนวใส่กับบะมี
เวียนตัวนี้ประตาน
เออนี่หลือพีนนี่ซุปโต๊ะปัญญางไปเหียัง คอยย่างนั่นได้ยันนั่นไหม
ตากหอย
ป้าบ่าวตายเรา บ่าวตายเราแมบเลยพี่น้อง เราแมบเลย อีแม่ลาบกับแป้งแซ่บๆแต่ น้ำ
มันอยู่ตำหลืบหิน
ก่อนตีหัวยังบ่ย่าง
<laughs> ก่อนตีหัวยังหัวยาว่าซั่นน้องนัดว่ะ ว่าเป็นแต่อยากหัวอะไร
ผู้เห็ดก็ไม่เหมาะเนาะ
เพิ่นเฮ้ยเพิ่นผู้แคมของมาคือ
โน่
<laughs> นางนัด จะไปส่วนอ้ายผู้แคมของมาแล้วมาลุยนะนางนัดบอก
งมเป็นงมเลย
อ้ายเพิ่นอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เราเคยแต่นั่งเรือเราบ่เคยสิมางมแบบนี้
บ่ เอ๊ะ
ท้องใส่ข้อนี่เป็นได้
ป้า มานอีกแล้วพี่น้องบ่ตายคือมานเอามานเอาแท้เนาะ
แม่น
มันต้องดูงมเด้อเนาะบ่ตายเนาะจังสิได้เนาะ
นี่แหละ
ต้องดูงมได้ นี่
โอ้
หอยเน่า
<laughs> คือมันนี่คือใช่ปะ
นี่คือแท้
นี่หอยเน่า <laughs> ก็ยังว่า
เออเขาก็ไปหาเบิ่งหอยเนาะ
บ่สุดหั่นเด้สิว่าวันนี้หอยเน่าหาแล้ว เห็นบ่จ้า เห็นบ่
อยากอยู่แล้วต่อใหม่ตำหักใหม่
แม่นตำเหงาไม้ตำหักไม้
อันนี้คือกับดักยังวะ
ไปงมอีหยังขึ้นมา
เอ้ยกระดักกุ้ง
เออมีกุ้งเยอะ
นี่แน่
ตัวเดียว
เอาละ
บ่จะมาสั่ง
เอาใส่ในของดิ
เดี๋ยวเราไปนั่ง
บ่
โอ้ยคนข้างคาประมาณเลย
<laughs> ตั้งขาบ่มาเลยว่าซั่น
พี่น้องเอ้ยคนข้างคา งมแต่จะหอย
<laughs>
นี่
ตาน่ะไปงมทางหน้าแล้วนะ ว้ากุ้งสมาตัวใหญ่แท้เฮ้ย
ปลูกธรรมศาสตร์
ตัวใหญ่มาลุมมาละ <coughs>
อ๋อก็มีแต่หอยกาบหอย
เอาเลยแล้วหอยน่ะก็เอาโลด
บ้านเฮาห้องหอยยังเลย หอยหอยกับกี้เนาะ
อืม
แต่ข้างใต้ในห้องหอยแตบ หอยแตบเด้อ เป็นหอยน้ำฟังนั่นนี่ หอยแตบ
<laughs> โอ้สาดเสือไปแล้วค่ะ
แป้งไงปล่อยแล้ว
โอ้โห น้ำคลองน่ะงามงามเนาะ
อำเภอสนุมาน
ไปนะแม่ลอยขวมน้ำคลองนี่
ชมกันเลยอำเภอสนุมาน
ลอยขวมน้ำคลองสนุมานอำเภอสนุมานนี่ไปซื้อของขวมมาให้แน่
วัดอำนาจเจริญ
ขวมไปเยี่ยมยาม ป้าปัจจุบันขวมมาเห็นยัง ว่าวพื้นว่าวหลินว่าวหัวเด้อพี่น้องเด้อ ลงเลิกแล้วเด้อ ผู้แคมคลอง
โอ้หอยก็มีเห็ด
บ่าวตายเมาว่าสั่น เมาอยู่กอ มันจะอยู่ตามหากไม้พี่น้องเอ้ย กระแป้งมันจะอยู่ตามหากไม้
โอ้ยจุกบ่ถึง
จะบ่ถึงบ่ เนี่ยหากไม้หากอันนี้แหละพี่น้องเอาบ่ได้ถือเสียมมานำน้องนัดว่าเอามาขุดเอา พอจะอยู่แคมคลองนี่นะน้องนัดได้เลยพี่น้อง
เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ได้เรื่อยๆนางว่ะ
เฮาก็ได้อีกกันไหน
เออบ่ตายก็ได้พี่น้องนี่ พี่น้องหมานอยู่ได้พี่น้องเอ้ยได้เรื่อยๆ
โอ้นี่มือ มันต้องอย่างนี้
มีบ่ ได้อีกเลยพี่น้องบ่ไต่สประมาณแท้พี่น้องเอ้ยไข่จะเต็มท้องว่าซั่น
โอ้ไข่เต็มท้อง
เฮาเลาะขึ้นมาเนี่ยก็ใกล้เติบแล้วพี่น้องจอดรถไว้อยู่นะคะ สิเลาะลงไปเบิ่งรถอีกอยู่
มันหกอะไรเนาะ
คำมันหกมันสิมีอยู่ได้ วิวดีดีพี่น้องเอ้ยหากสิมาคลองแต่เฮิงแล้วบ่ได้มาคลองจังเถื่อเนาะอามเนาะนัด หากสิพากันมาเมื่อนี้พี่น้อง จะคิดในหลายส่วนกันมา ไปว่าสันไปหากระแป้ง มาตำหงสุสางกิน เมื่อเขาก็จะตำหงสุสางกินพี่น้องเอ้ยพอน้องบิวเฮ็ดงาน อยู่เฮือน ยังใส่กระแป้งเขาได้อยู่ เออพี่น้อง
หลายเติบแล้ว
ผมว่าสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ <laughs> ใส่น้องนัด
เซ่เซ่
เออพี่น้องได้หลายเติบอยู่เลยเนาะ
แม่นเถอะ
เฮาก็ใกล้สิได้พากันเมื่ออะไรคลิปนี้ก็จะขอลาคลิปเลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มีมือ
ส่องสนีป่านี่นะพี่น้องบ่าตายแบบเป็นยังอยู่ในกอไม้นะ
มีมือ
อ้าปากกงปงกงปงอยู่ในกอไม้นะอ้าปาก พี่น้อง ฝากติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้พากันเมือแล้วแหละ
สบายดีพี่น้อง
ยังสบายบ่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อ